ข้าพเจ้า นางสาวอัจฉรา หนูยศ ตำแหน่งครู โรงเรียนปากคาดพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 21 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาสุขศึกษา ขอนำเสนอผลงานเพื่อพิจารณาการคัดเลือก รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ประเภทครูผู้สอนดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2563 นวัตกรรมเรื่องการสอนสุขศึกษาแบบบูรณาการตามแนวคิด STAR STEMS โดยใช้รูปแบบการแก้ปัญหาด้วยสถานการณ์จริงเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ความสำคัญของนวัตกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งทรัพยากรที่สำคัญที่สุดที่ประเทศไทยจะต้องเตรียมไว้ ให้พร้อมเพื่อรับสภาวะวิกฤตในทุกสถานการณ์ และคุณลักษณะสำคัญของคนไทยที่จะสามารถนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตทั้งหลาย คือความเป็นพลเมืองดี มีวินัยเด่น เป็นงานและชาญวิชา อันหมายถึง คนดีมีวินัยรักภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญตามความถนัด มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ซึ่งสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการของหลักสูตร แกนกลางสถานศึกษา ขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 อันได้แก่ 1. รักชาติศาสตร์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตสาธารณะ การจัดการเรียนการสอนตามแนวคิด STAR STEM ใช้วิธีการเรียนรู้แบบการแก้ปัญหาด้วยสถานการณ์จริง เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้การคิดวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์ทำให้แก้ปัญหาที่สามารถพิสูจน์ได้ และยืนยันด้วยเหตุและผล ใช้ระบบคุณธรรม เน้นภูมิคุ้มกันตามอัตลักษณ์ของความเป็นไทย อีกทั้งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาไทย และภาษาสากล โรงเรียนป่าคาดพิทยาคม ใช้วิธีการบูรณาการความรู้ ความคิดของวิชาต่างๆ เข้าด้วยกัน ให้มีความสอดคล้องกับชีวิตจริง และสภาพของภูมิสังคม เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และแสวงหาความรู้ และเป็นเครื่องมือสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน เชี่ยวชาญตามความถนัด มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ โดยข้าพเจ้าได้นำมาตรฐาน และตัวชี้วัดพอพาน 4.1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การดำรงสุขภาพ การป้องกันโรค และการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพ มาบูรณาการร่วมกับสาระวิชา 8 กลุ่มสาระเพื่อสร้างหน่วยการเรียนรู้บูรณาการคงคุณค่าขยะพ่อ วัตถุประสงค์ของนวัตกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ 1. เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 2. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพในการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล กระบวนการสร้างนวัตกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนปากคาดพิทยาคม ใช้วิธีการบูรณาการความรู้ข้ามกลุ่มสาระทั้ง 8 กลุ่มสาระและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างหน่วยการเรียนรู้ร่วมกัน โดยแต่ละรายวิชานำตัวชี้วัดแผนการจัดการเรียนรู้มาร่วมวางแผน เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้นักเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ ได้โครงสร้างหลักสูตร หน่วยบูรณาการกำหนดบทบาทครูผู้รับผิดชอบ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติตลอดภาคเรียนกำหนดให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะทักษะต้องอาศัยการฝึกฝน จึงจะเกิดสมรรถนะตามที่ต้องการ เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ และเป็นเครื่องมือสร้างความเข้าใจอันดีต่อกัน โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบแก้ปัญหาด้วยสถานการณ์จริง หรือ SBL เป็นเทคนิคการสอนที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่ง เพราะสอดคล้องกับแนวการจัดการเรียนรู้การศึกษาในศตวรรษที่ 21 ทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา และคิดอย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียน และได้ลงมือปฏิบัติมากขึ้น จากการร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้ได้หน่วยการเรียนรู้บูรณาการทำให้คณะครูในสายชั้นได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือ PLC ตลอดภาคเรียน ขั้นตอนการจัดกิจกรรม STAR STEM ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 คงคุณค่าขยะพ่อ มีวิธีการดำเนินการ 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ 1 กิจกรรมรู้จักขยะ นักเรียนร่วมกันระดมความคิดเห็นในประเด็นที่ว่าขยะมาจากไหน มีขยะกี่ชนิด และเกิดปัญหาอย่างไร แล้วเลือกสาเหตุการเกิดขยะในกิจกรรม ขยะมาจากไหน ขั้นตอนที่ 2 ฉันจะไปหาเมื่อเลือกสาเหตุปัญหาในการเกิดขยะมา 1 ประเด็น แล้วระดมความคิดสืบค้นข้อมูล เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา และทำปฏิทินเพื่อวางแผนการทำงาน ขั้นที่ 3 ลงมือปฏิบัติงาน เมื่อนักเรียนได้วางแผนแล้ว ก็ดำเนินการตามแผนที่วางไว้ และนำเสนอปัญหาที่พบระหว่างการทำงาน หาแนวทางการแก้ไขปัญหา และความก้าวหน้าของชิ้นงาน ขั้นที่ 4 ลงสู่ชุมชน นักเรียนนำชิ้นงานหรือโครงการที่ได้ทำนำไปทดลองใช้ในชุมชน เช่น ในโรงเรียนที่บ้านหรือในหมู่บ้าน ขั้นที่ 5 นำเสนอผลงานนำเสนอผลงานหรือผลการปฏิบัติโครงการสรุปผล ข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ไข หรือพัฒนาชิ้นงาน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการตามแนวคิด STAR STEMS ส่งผลให้ 1. นักเรียนได้รับการพัฒนาและการส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านทักษะและกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้โดยการชี้นำตนเอง ซึ่งผู้เรียนจะได้ฝึกฝนการสร้างองค์ความรู้ โดยผ่านกระบวนการคิดด้วยการแก้ปัญหาอย่างมีความหมายต่อผู้เรียน 2. นักเรียนได้รับการส่งเสริมให้มีศักยภาพในการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา กล้าแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล และสามารถพัฒนาทักษะการคิดเชิงระบบ และการคิดเชิงกลยุทธ์ในการแก้ปัญหา ตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิผลทำให้ผู้เรียนได้มองเห็นภาพองค์รวมของปัญหาและอุปสรรค ด้วยการสร้างกรอบความคิดเชิงระบบทำให้สามารถตัดสินใจเชิงเหตุผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. นักเรียนมีความสุขในการเข้าร่วมกิจกรรม ลดภาระงานในรายวิชาต่างๆ นักเรียนค้นพบความสามารถ ความสนใจ กล้าคิด กล้าแสดงออก รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน ทำงานกลุ่มด้วยความสามัคคี และภูมิใจในโรงเรียนและท้องถิ่นของตนเอง 4. โรงเรียนปากคาดพิทยาคม ได้เป็นตัวแทนสถานศึกษานำร่องของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมนำเสนอผลงานจากการขับเคลื่อนงาน STAR STEM ในงาน STAR STEM พลเมืองดี วินัยเด่น ดาวเดียวกันไปด้วยกัน ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทรา แจ้งวัฒนะกรุงเทพ ที่มีการส่งเสริมขับเคลื่อนการเรียนรู้แบบ Situation Based Learning SBL 5. โรงเรียนปากคาดพิทยาคม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแม่ข่าย การจัดการเรียนรู้บูรณาการตามแนวคิด STAR STEM ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ 6 โรงเรียนปากคาดพิทยาคม ได้ทำ MOU ร่วมกับสถานประกอบการ บริษัทสีตังแอโกอินดัสทรีจำกัดมหาชน สาขาบึงกาฬในการสร้างเสริมวินัยใส่ใจสุขภาพ เพื่อให้การขยายผลนวัตกรรม สามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างมีประสิทธิผล และเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เห็นควรให้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. ต่อยอดนวัตกรรมโดยการใช้กระบวนการโคชชิ่งเพื่อดึงศักยภาพของผู้เข้าอบรม จัดการเรียนรู้บูรณาการตามแนวคิด STAR STEM ที่หลบซ่อนอยู่ออกมาด้วยตัวเอง รับผิดชอบต่อเป้าหมาย โดยการสร้างทัศนคติเชิงบวกต่องานที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ 2. การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงาน ซึ่งกันและกันในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทำให้เกิดการเรียนรู้จากชีวิตจริงของผู้อื่น อีกทั้งการทำเวิร์กช็อปเพื่อให้สามารถนำไปฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง หลังจากการฝึกอบรมเสร็จสิ้นทำให้เกิดความสนุกสนาน และอยากเรียนรู้มากขึ้น 3. ต่อยอดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แบบครูที่ปรึกษาสายชั้น แบบเพื่อนช่วยเพื่อน และแบบพ่อแม่ดูแลลูก และ 4. การทบทวนและประเมินผลการดำเนินการ เพื่อปรับปรุงกระบวนการด้านการวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมให้เหมาะสมต่อไป